คีอานู รีฟ นักแสดงผู้ใจบุญแห่งฮอลลีวูด เขาได้บริจาคเงินประมาณ 300 ล้านดอลลาร์ ให้กับการกุศลตลอดอาชีพการทำงานของเขา แตกต่างจากเซเลบริตี้คนอื่นๆ คีอานู รีฟไม่ได้ใช้เงินส่วนใหญ่ของเขาไปกับความหรูหรา แต่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เขาบริจาคเงินมากกว่า 75 ล้านดอลลาร์ จากค่าตัวใน The Matrix ให้กับการกุศล และมอบรถมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson ให้กับทีมสตันท์ทั้งหมด เขาก่อตั้งมูลนิธิของตัวเองเพื่อสนับสนุนผู้ป่วยจากโรคมะเร็ง โดยได้แรงบันดาลใจจากการต่อสู้กับโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวของน้องสาวของเขา แม้ว่าจะถูกพ่อทอดทิ้งตั้งแต่อายุ 3 ขวบ ความฝันที่จะเป็นนักฮอกกี้พังทลายลงจากอุบัติเหตุร้ายแรง สูญเสียลูกสาวตั้งแต่แรกเกิด และภรรยาในอุบัติเหตุทางรถยนต์หลังจากนั้น 6 เดือน และยังประสบกับการเสียชีวิตของเพื่อนสนิท แม้จะเจอเรื่องราวร้ายแรงมากมาย แต่คีอานู รีฟยังเลือกที่จะเป็นคนดี